สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังพบกับช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับยำยุบยุบโอ้ยยายสอน
เฮ็ดหยังกันสวัสดีจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้เฮาอยู่
อุดรธานีอุดีท่านอน
มืออีแม่เปิดวง
จ้าเสียงอีสานเฮา
รวมศิษย์เก่าเสียงอีสานครับก็เลยได้มา
จ้า
ครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยหน้าขาวครับ
สิพาไปเอ่อหลังห่างเวที
นะ ไปหลังหานเวทีตอนนี้ก็มาอยู่กับ
พบปะ
อ่าไอโน่นะครับ
โน่ไอ้โน่
โซเฟอร์ประจำครับผู้นี้ละผู้เมียนขี้เมียนเงี้ยวเมียนหาก
โอ้ยเมียนฮอตโต๊ด
แต่กี้แต่กี้แต่กี้แต่
มาบอกมาบอกความเก่าความหลังกันครับเท่าแล้วเท่าแล้วแต่ละคนตัวน่ะตีน้องตีน้อง
อ่า
ร้านจนใหญ่
อันใหญ่เบิดเลย
เออบัดนี้เฮากะทิเข้าไปหลังหันครับผม
อ่า
กับโซเฟอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องตั้มมันมืด
มืดครับผม เดี๋ยวพ่อกันหลังห้างครับผม
โอ้ย ไปพ่อกำลังหันไปไปฮะ บรรยากาศครับบรรยากาศเก่าๆครับผม หมองเคยอยู่หมองเคยเศร้าครับ อันนี้บ้านพักเสียงอีสานครับ หมองผมเคยอยู่พี่น้อง เลยมาอยามพี่ยามน้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บรรยากาศเก่าๆใช่ไหม สุดยอด สวัสดีครับไอ้ อะ
หรืออยากจะชิมฟรีค่ะเรียนเชิญเลยค่ะโอ้หนูมักใจสุดเจ้าแห้ง ชุดปนินผักเก็ตนะคะสวัสดีค่ะ สวยมากอ่ะโดยประมาณนะคะ หาทุ่มนะคะเด้อ ใครที่อยากจะชิมฟรีเข้าไปเบิ่งหมอลำแล้ว
มาเด้อนมปังเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องไง นมปังนะครับขายจังไดเอาเงินมาเอานมปังไป โอ้รายละเอียดรายละเอียดนะครับวันนี้มา เชิญนะครับพี่น้อง ผู้กำลังตัดสินใจอยู่นะครับวันนี้รวมพลคนเสียงอีสานสาวกนกปีกเหล็กนะครับผมปอยฝ้าย มาลัยพรกาสิริบังฮวมขึ้นเวทีสำหรับวันนี้มาพอกันด้านหน้าสักก่อน นะครับมาหาลูก ก็พอหมูพอพวกมาบ้านเก่าบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอาครับไปพ่อกันอยู่หน้าเวทีเด้อ อ่ะครับ สวัสดีครับพ่อ พ่อสวัสดี ไปแน่ไปแน่ ข้าวอยู่นี่เพิ่นบอก นั่งพักแล้วเนาะ ให้เข้าแบบ
เดี๋ยวครับพี่เดียว
ครับพี่เดียวนะครับ
นี่ครับพี่น้องถามหาพี่แสงอรุณบุญโย อยู่ดีสำบาย เมื่อคืนได้ขึ้นบ่เมื่อคืน เมื่อนี้ก็ได้ขึ้น
ไปซอยไปรับรับ เมื่อไหร่ได้มาซอยแม่นกจ้ะ
จ้า ดูยายพ่อเด็กสบายดี
ไปดีแล้ว
น้องเบิ่งอยู่ทางไหนสดไป จ้า
เต้นเต้นไม่ทาแล้วผู้นึง
ไปละ สบายดีพ่อ อย่าจืนอย่าจืน
เยี่ยมหนาป้า จ้าจังหวัดจังหวัด เจ้าชื่อว่าจังหวัดบ้านถูกลักจ้าจ้าอยู่นี่ว่า
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
บ่บ่ภาษาไทยเหรอเรียกว่าอะไร
จ้าจ้าช่วงไหนอ่ะจังหวัดเจ้าชาหลงเยี่ยมบ้าน
แย่กว่าปากกาอาจารย์นะ
จ้า ลูกสาว
อันนี้ลูกไส้ ลูกสาวกับลูกไส้พาไปอัดแผ่นตลอดนี่เนี่ย เนี่ย
ไผ่ของไผ่เนี่ย
ลูกสาวลูกไส้นี่เนี่ย
โอ้ยบ้านบักไอ บ้านบักไอตะน้อยแม่นี่แม่ สวัสดีครับแม่
โอ้ยเนาะ
คือกัน
มาอยู่น้ำได้
อันนี้ก็น้องตั้มใจเกินร้อย
สวัสดีคร
เป็นัไงล่ะสบายดี
บ ครับ
เมื่อไรจะกลับ
กลับไป
ได้กลับบ่เขาจังได
ครับครับครับ
เออ
กับพวกลากะ บ่ได้ว่าไปอยู่ไสดอกก็อยู่นี่นั่นล่ะแต่ว่าก็ห่างบ่ได้ไป
วันนี้ไปถามอหย่างอยู่ โอ้ย
แต่ว่ามื้อใดสิกลับบางซั่นเนาะ
เออกลับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพ
จ้าจ้าจ้าสู้ไปสู้ไป เห็นเบิ่งดูพี่น้องครับมีแต่ผู้ได้ลูกได้หลาน อันนี้ก็หลานดิ
หลานไม่ไอ้จืน
ลูกผู้ใด
ลูกบักไอ้แม่
ปาด
จำไว้เด้อ
มันคือพอมันหน่อยอีหลี
จังว่าเดี๋ยวจำไว้เดี๋ยวกล้องกล้องของยายจืนสิไปถามว่าใช้ร้านปล่อยไฟนั่น
อ่า บ่มีแล้วเบิด เบิดน้ำเสียแล้ว
อันนั้นกะหลานอ่ะนะ
เออ
เนี่ยมึงดูร้านมึงดูร้านน่ะ
ไอ้กระลานมาพ่อให้แม่ยืนไหม อันนี้ตีน้อง
อันนี้น้องยังน้อง
น้องยังเนี่ย
น้องไต้ตันครับ
ไตตันโอ้ไตตันที่ ออกไม้ทองคำเหรอ
ครับ
เออ เบิ่งบรรยากาศด้านหลังพี่น้องครับ พาไปหาไอ้ไส้ ผู้ใดอ่ะ
สวัสดีครับ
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 ว้าสูงร้อยร้อยนะสวัสดีครับ
จำว่าอะไรได้เนาะ
จับอ้วนอ้วน เบานัดเบานัด สวัสดีไอ้ ขึ้นมาอยู่สงบเสงี่ยมเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คำมอดพรคุณเดชครับ แกไปปีหนึ่ง
นะ
แกไปอีกปีหนึ่ง
เออแม่น่ะ แกสุคนแหละครับ
หัวกากายงานวันเกิดมาเดือนที่แล้ว วันที่สิบสอง
นี่ครับพี่น้องได้ไปถ่ายภาพยนตร์ได้นี่
ไปถ่ายหนังอ่า
ครับ
ถ่ายหนังของพี่เอกชัยศรีวิชัย
เร็วๆนี่บ่
เร็วๆนี่เพิ่นจะจะรู้สึกว่าจะเปิดโตหนังแล้วมั้ง
เห็นเห็นโปรโมททาง YouTube แล้ว
แม่น
อย่างเรื่อง
อ่าหนังเรื่องอีหล่าเอ้ย
ลีลาเอ้ยนะครับ
เอ่อมีน้อง
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อไอ้กับน้องมาพอกัน
นะ
ศิษย์เก่าศิษย์เก่าเสียงอีสานน่ะ
เจ้าคือร้องรออย่างงี้
มึงไปไหนเมียมึงมามาเนี่ย ไหนเมียมึงไหน
มามามานะครับ
มาวะ
มาครับมา
ไหนเมียมึง
อันนี้ครับ
ได้ล่ะ
งามกว่ามูลครับ
ว่างามก็โม
คนไหนเมีย
นี่ล่ะ
โอ้เนี่ย เออแนะนำให้ไอ้หูจักเนี่ยหาไปพ่อมึงไหนมึงนึง
เอามามา อันนี้เมียเมียผมครับเมีย
สวัสดีครับ อ่าอ่าอ่า
ครับผมเป็นพยาบาลครับ
หักแพงกันหักแพงกัน
ผมเป็นหมอ
หมอยัง
หมอหมอลำ
หมอลำ
ตะกี้ตะกี้
สมมติหมอลำเหรอหมอน้อง
ลาออกแล้วครับลาออกจากหมอลำ
ล่าจากหมอลำ
ไปเป็นหมอยังมัน หมอตอนกล้วย
หมอว่า
หมอเลี้ยงไก่บ่
อ่า
เป็นไงล่ะตลกไทยเฮา
ก็ พี่น้องกับแสตอบรับดีอยู่ไอ้
โอ้
แฟนคลับสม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 เขารอคอยอยู่ค่ะ
จ้าเมื่อคืนเล่นไปแล้วคืนนึง
แม่นครับ
พี่น้องก็ มื้อนี้เล่นบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่เล่นครับมื้อนี้สิให้รุ่นเก่าแล้วเล่น
บ่มีหยังเล่นแล้วมีแต่หำแล้วเล่นน่ะ
<laughs>
เอาแต่ความคือรอดคิดถึงแหละเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เนื่องจากว่าต่างคนต่างไปมื้อนี้ถือว่าเป็นงานร่วมศิษย์เก่า
แม่น
เนาะคือจังโรงเรียนมัธยมนี่แหละร่วมศิษย์เก่าแล้วก็มาพ่ออ่าน้องๆนุ่งๆก็ได้ให้กำลังใจกัน
จ้า
สู้ไปครับอยู่ไสก็คือเก่าล่ะพี่น้องอ่าแวดวงหมอลำเฮานะครับต้องอาศัยพี่อาศัยน้องในการสนับสนุนมื้อนี้เพิ่นมีอะไรทั้งเพจทั้งหยังบ่ล่ะ
เพิ่นบ่ไล่เพจเพิ่นบ่ไล่หยังเพราะว่า ถ้าไลฟ์เพจมันจะเป็นการเอาเปรียบคนที่ซื้อบัตรออนไลน์ เราจะมีกลุ่มปิด
อ๋อ
ที่ซื้อบัตรออนไลน์ประมาณ สองพัน กว่าคนค่ะ
โอบัตรออนไลน์กับพี่
บัตรออนไลน์ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ สองพัน กว่าคนเนี่ยกะเบิ่งได้สองมือมือละร้อยไอ้ร้อยห้าสิบเนี่ยเบิ่งได้สองมือ
จ้ะ
เบิ่งมือว่านก็เบอร์นี่ ค่ะ เพิ่นขายบัตรออนไลน์เพิ่นกะ
จ้ะ
กะกะบ่สามารถที่สิ
เข้าใจ
ที่สิ
เออ
สิไล่ในเพจให้เบิ่งได้
ครับผม
ค่ะ
มันจะเป็นอยากเข้านำ
<laughs> ว่ายังไงจะได้ลูก
แต่ผู้หนาใหญ่
เบิ้งกล้องง่ายนะ หนึ่งสอง อ่า
ๆเอ
ต่อไปเอาไปปูนะ
อ เอาอีหลาฝากซื้อฝากเสียงแน่
ฝากในเด้อค่ะเด้อหมวดไอ้ฝ่ายบ่อยู่กะ เหลือปลาเขียวปลาเขียวเมืองยโสธรฝากในเรื่องว่าไปใส่อยู่น้ำมีนกนี่แหละจนว่ามีนกสิไล่หนีหมดเลยจังสิหนีจากเล่า
จ้า ให้กำลังใจโดยเฉพาะตลกรุ่นใหม่พี่น้องครับ
ค่ะ
บ่อยาก เบิ่งอ่านคำคอมเมนต์บ่อยากให้เว้าให้ว่าต้องให้กำลังใจกัน
จ้ะเพิ่นกับอารมณ์มาคู่
เออบ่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 อยากให้บ่อยากให้บ่อยากอ่านประโยคที่ว่าโอ้ยสู่รุ่นเก่าบ่ได้จังซี่บ่อยากให้ได้ยิน
ค่ะ จ้ะอย่าเปรียบเทียบอย่าอย่า
อย่าเอามาเปรียบเทียบพี่น้อง
จ้ะอย่าไปเปรียบเทียบเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ดีแล้ว
ครับ โอเคเปรียบเทียบได้แต่ว่าอย่าอย่าเอามาเขาเอิ้นว่ามาเขาเอิ้นว่ามันหยังอะมาทับถมกัน
ครับแม่เบิ่ง
มันมันอ่ามันมันบ่เป็นการสร้าง กำลังใจให้ศิลปินเฮา
แม่นครับ เบิ่งตาล้ำเรื่องวงเวียนชีวิตล้ำมือเดียวตาเปิดวง
ใช่
หลังจากนั้นมาบ่ล้ำเลยเพราะว่า
เออ
รุ่นเก่าเพิ่นเล่นไม่ดีแล้วรุ่นใหม่ก็เล่นบ่ได้ท่อเพิ่นก็เลยบ่กล้ามามามาเปรียบมาเล่นใส่เพิ่นนะค่ะก็เลยบ่พากันล้ำวงเวียนชีวิตปีกายเนี่ย
มันจังซี่มันดีไผดีมัน
ค่ะ
พี่น้องคือกันครับศิลปินแต่ละคนนี่ความสามารถบ่คือกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คือจังสมุนไพรนี่ล่ะบักนาวก็เอาไว้เป็นอันหนึ่งบักกูดกับประโยชน์เป็นจังหนึ่งผักกะแยงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งหัวข่าก็เป็นประโยชน์อีกจังหนึ่งศิลปินเฮาคือกันจังใดก็ให้กำลังใจของพวกน้องพวกน้องในเด้ออาล่ะฉายาฉายาในตลก
แม่น แม่น ค่ะ ค่ะ ป้าเขียวยโสธรลูกหลานพญาแถนเด้
จ้า จ้า
อ
หน้าใหญ่หน้างาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าล่ะจ้า ครับ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเรื่อยๆแล้วครับให้เอ็ดผู้นั้นผู้นี้เนาะ อารมณ์ดีแท้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจ
ที่มาพอกัน
ของพี่ เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน
อ่าพี่บ้าพ่อกัน
จึงหยิบเอาลูก
จึงหยิบเอาค้อนมาตีตะงอน
บลากันนอนพอมาโหได้ที
บ่รับกันนอน
ฟันมึงไปไหนเจอชาติ
โอ้ยมันไม่กลับมาแล้วมันหลงละเริง บ่คือเก่าบ่คือหลังละพี่น้องเอ้ย
ทุกคนน่ะล่ะทุกคนน่ะล่ะ แซวกันแล้ววัน
เสือสัวเนาะเย้เย้ว่าวันนี้นะเสือสัว
สัวสัว คือคือ
คืออยู่
ประโยคประจำ
เออประโยคประจำเราคือเสือสัวนะ ว่าเย้บอกปิ้งไก่น่ะ ปิ้งปิ้งปิ้งไก่อยู่ใส บ่แม่นเพ่งเพ่งเพ่งอีหลาแม่ มีปิ้งไก่บ่ อยู่ใส
อยู่ในเพลงมีปิ้งไก่
ก็มาละใสบ่ มาวันที่มีหยังก็
มันว่าจังไหนอยู่จังว่าเพลงมีปิ้งไก่บ่อยู่นี่ไหม
มันมันว่าจะไดเหรอ เป็นลูกสาว เออ
คนสิ เออ โอ้มากมาย ปิ้งไก่อยู่ไสอยู่
ปิ้งไก่อยู่ใสเอา
โอ้ยถามให้งงเพลง เพลงอันมีปิ้งไก่บ่ล่ะพะนะ
ว่าได้ยิน ได้ยินแต่ว่าอันคนที่เท่าไรก็ไปขายปิ้งไก่ยินไหม
โอ
เออไม่ค้าขาย้ไก่
ยไปค้าขายไก่
บ่แม่นปิ้งไก่
เออ
ไม่ค้าขายไก่
โอ้ย
อยู่ไสไม่ค้าขายไก่น่ะ ก็มาลาใส
โอ้ในเพลง
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
ข้อมูลมากไม่อยากรัก
อืมอืมอืม
โอ้นั่งอยู่ซื้อกระถามเพลงมีปิ้งไก่บ่วะนี่แม่ปฏิวัติ
ฮะ
เอเล่ของไป
เอเล่ของไผเอเล่น่ะ
เพลงเอเล่ของไป
เพลงลาบเท่าไหม
เพลงหลาบเท่าคือว่าเพลงหลาบเท่า
มันเอเล่เด้ เอเล่ เอเล่เอเล่เอเล่
แซวกันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ฮะ ไปโอ้ไปแง่ไข่มดแดงมัน
เนี่ยไข่มดแดงโอ้
มันเอเล่
อืม เอาสวัสดียาย
จ้า
อ่าเดี๋ยวก่อย มื้อนี้ขึ้นห้านน้ำกัน
ขึ้นห้านตัว
เป็นอ่า
วาสนา
วาสนาบ่ ใครอยู่ประจำก่อนล่ำได้
ไอไอไอบุญจันทร์กับมาเนาะก็ต้องเป็น
ไอ้บุญจันทร์ก็มา
วาสนา
จ้า อันนี้ก็สิได้ไปเว่าเอาละก่อนล่ำนี้ของกี่เมฆ
เจ้าก็เป็น
พี่ดาวบ่
พี่ดาวเด้
จ้าจับจูดกันเลยมานี่
วงเวียนชีวิต
จ้า เด้อยายจันสีจ้ากินว่าจิถึง
จ้า
ครับยายขึ้นพร้อมกันในตัวเนาะ
จ้า
เป็นเพลงร่วมครับพี่น้องครับเป็นเพลงร่วม แสงอรุณ ไอ้ไผ่ไทยให้เนาะ ตอนร่วม เดี๋ยวหามือกล้องก่อน เราคนดีๆของเจ้าช่วยนำทางสู่ชะตาด้วยเธอ ขอบคุณเยอะๆ
เอาไอ้เรื่องมาเก ว้าว
โอ้ยที่น้องผมบางทีตั้งใจอย่างดีความดียังอยู่บุญพลา
ไป
บักม่วงบักม่วง
ไม่จริงคงมูละสู้คำในเด้ออย่าให้เธอเสียสวย ผลงานลูกอีสานคนนี้ไปเลี้ยงเลี้ยงให้ดูว่าปีนี้สร้างผลงานสุดใหม่ยังสดใสเสียงสารนกน้อยคอยเก่าบักไงอย่าให้แรงแห้งทรงสถาสาเรื่องไก่พอใส่ไปน้ำอยู่พอภาษา แห่งสู่คำเออ สาธุเด้อ องค์บารมีหลวงพ่อพระไสยและกับผู้นาคอุดรธานีของเฮา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาพี่น้อง ขอบคุณน้องลานางผู้นำ อาตัวต่อกันแล้วกัน ครับทีมนางเอกก็สิได้ขึ้นเวทีแล้วครับ แสงอรุณบนยอ สิได้ขึ้นห้านแล้วยายคอย บังไฟแสนสิขึ้นห้านแล้ว
จ้าบ่คือ
คนงานสิขึ้นห้าน
บ่คือผู้ละคนดอกบังบังไฟลาน
จ้าบอกคือเนาะด้วยการดูแลจากน้องแกะนะครับเพิ่งพี่สาว น้องแกะสุพิตานะครับน้องวิน้องวิน้องวิสุพิตา ยายปานดำเฮานะครับ เตรียมขึ้นห้านเตรียมขึ้นห้าน นี่นะครับคือเบื้องหลังนะครับของการแสดง ตะกี้ยุงซีเราพี่น้องชีวิตหมอลำ นะครับ ครับแต่ละคนก็เตรียมขึ้นหน้าที่ของเจ้าของครับโอ้ยมาบงมุมนางเอกปะนี่ครับ
กินตำบักหุ่งค่ะ
ยังยังล่ะ
ตำบักหุ่งค่ะ
อ่า
มาได้มาได้ค่ะ
น้องน้ำอ้อย เสียงอีสาน
ครับ
จะเป็นเพื่อนทางเฟซเป็นได้ล่ะ
ติดตามมาอยู่ค่ะ
น่ะต่างคนต่างติดตามกันสู้ๆนะล่ะเด้อ
ค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
อ่าอีกโดนบอสสิได้ขึ้น
ล้างไม่เย็นค่ะไม่เย็นออกก่อนค่ะ
ล้างไม่เย็นบ่ อ่ากินยังสูมันแต่เสียบ
แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
มาโอ้โอ้สูตรข่อย มา เอาเอาเอาเนี่ยชีวิตหมอลำ
ค่ะ
ไอ้ชีแหละพี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำ พวกเราหมอลำแม่ลูกอ่อน มันร่วมญาติอีหลีมือนี่
สวัสดีค่ะไหมพรหมอุดมพรค่ะ
ไม่พ่อมดมพ่อนี่ล่ะ
มาเบิดขั้วเลย
ได้ มาเบิดกวนสิได้ขึ้นตอนไหน
อันน้องคืนละค่ะอ้าย
ขึ้นแล้วมันบ่
เมียนค่ะเบิดแล้วก็อีเมีย
อืม มาจากสิรอคำสั่งขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ละคนต่างขมักเขม้น
ค่ะ
อีหลาบ่อยากนอนบ่ลูก
อยากนอนแต่บ่นอนงอแง
ตื่นคนหลายทีล่ะ
เพิ่นเพิ่นอันแปลกที่
จ้าแปลกที่แปลก่ทาง
แปลกที แปลกที่แปลกทาง
เอาเอาเตรียมตัวลงละ นะครับ อ่าเธอ จะพูดสวยๆคิวกองไข่น้องสินะ อะไรก็ละ ไอ้บ่มั่นใจเพราะว่ามันยังไงนี่ ใส่กันสิสวมไว้รถดอกละ โซเลกันอยู่ว่าสิเล่นยังไง